ครับท่านผู้ชมครับมาถึงคู่ที่ 3 ของรายการในศึกเจ้ามวยไทย ฝ่ายแดงคือ รุ่งจรัส ส.ปัณฑารีนะครับ ส่วนน้ำเงินนั้นคือจอมโหดเล็ก ศิษย์คมพยัคฆ์ ประวัติคุณ สุประนันท์พันชูจิตจะเรียนให้ทราบเชิญครับ
ค่ะฝ่ายแดงนะคะรุ่งจรัส ส.ปัณฑารีค่ะหรือรุ่งจรัสพิชิตมารนะคะน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้118ปอนด์ค่ะชื่อจริงจรัสแก้วมานะคะเป็นคนอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ค่ะปัจจุบันอายุ20ปีเริ่มชกตั้งแต่12ปีนะคะชกมาแล้วทั้งหมด82ครั้งชนะ62ครั้งแพ้20ครั้งครั้งล่าสุดแพ้คะแนนธนชัยสสกุลวงศ์ที่ลุมพินีค่ะผู้จัดการคือคุณป๋องลำปางหัวหน้าคณะคุณอาภาพรกรทิพย์นะคะ ฝ่ายแดงเป็นมวยประเภทบู๊เดินหน้าค่ะมีอาวุธที่ถนัดคือเตะนะคะสำหรับจอมโหดเล็กศิษย์คมพยัคฆ์อยู่ในมุมน้ำเงินน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้119ปอนด์ครึ่งค่ะชื่อจริงจำนงคงเรืองเป็นคนอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะปัจจุบันอายุ18ปีชกมาแล้วทั้งหมด83ครั้งชนะ60ครั้งแพ้21ครั้งเสมอ2ครั้งครั้งล่าสุดแพ้คะแนนสหัสชัยสไกลศรีที่เวทีมวยสยามค่ะผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณคมพยัคฆ์สิงห์มณีนะคะจอมโหดเล็กนะคะเป็นมวยประเภทโหดเดินหน้าค่ะมีอาวุธที่ถนัดคือหมัดกับเตะนะคะสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการวิทูลไพรอนันต์ค่ะและสำหรับ นักมวยนะคะน้ำแข็งนิวตันค่ะ ได้สนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะคะได้มอบเงินสด 3,000 บาทแก่นักมวยที่ชนะน็อกยกใดก็ได้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับผู้ที่ให้เกียรติมอบมาลัย ในมวยคู่นี้คือคุณอเนกกังวานรัตน์ ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทปอเคมีแท็ก จำกัดครับ
ค่ะและนอกจากนั้นนะคะเครื่องทำน้ำแข็งนิวตันนะคะได้สนับสนุนแม่ไม้มวยไทยแล้วก็ยังได้สนับสนุนให้กับผู้ที่มองหาอาชีพค่ะผู้ที่อยากมีรายได้นะคะแฟรนไชส์น้ำแข็งนิวตันค่ะเปิดโอกาสให้เป็นเจ้าของได้อย่างง่ายๆด้วยนะคะเพียงเริ่มต้นด้วยเงิน 20,000 บาทค่ะโทรตอนนี้ได้เลยนะคะ6890123ค่ะ6890123
รายการมวยคืนนี้ที่เวทีลุมพินีนะครับเขางดการถ่ายทอด คู่เอกก็มีขวัญใจสิทธิผู้พันตึงกับสกลเพชรนครทองปาร์ควิวแล้วก็แจ็คลูกหนองยางทอยกับโชคชัยโชควรรณาจอมไตรน้อยแก่แล็กซี่กับวิรัตน้อยเกียรติตะวันชัย แล้วก็ตามมาด้วยยอดกุมารลูกเจ้าพ่อมเหศักดิ์กับปิ่นทองนครทองปาร์ควิว คืนนี้นะครับเริ่มชกเวลา สองทุ่มครึ่ง รายการศึกแพรนันในวันอังคารที่ 17 เมษายนที่เวทีลุมพินีนะครับคู่มวยน่าดูทุกคู่รายการนี้เชนเมืองชนรับประกันคุณภาพ ก็มาดูว่าวุฒิเดชลูกพระบาทวุฒิเดชลูกพระบาทกับเพชรมณีเพชรสุภาพันธ์คู่นี้คู่รองคู่เอกก็มีสินชัยน้อยสกิติชัยกับเด่นสยามลูกพระบาทตามมาด้วยสือหุ่นเล็กชอโสติพงศ์กับสิงห์พิชิตเคทียิมแล้วก็มีดาวโรดเพชรศิลาดาวศรีบุรีกับดาโตวีพีพียิมนี่เป็นคู่มวยในศึกแพรนันในวันที่ 17 เมษายนในศึกดาวรุ่งชูเจริญ 18 รายการนี้มีซัดดำเกียรติยุทธกับเมืองฟ้าเล็กเกียรติวิเชียนไกรศิษย์ศักดิ์เมืองแกลงกับเสือเหลืองคอลิตี้ยิมนี่เป็นคู่มวยในศึกดาวรุ่งชูเจริญจัดโดยเฮมอนะครับหรือว่าชูเจริญระวีอารามวงศ์
ครับพญาแรดสเปรย์เครื่องสำอางพิเศษสำหรับท่านชาย ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติมีจำหน่ายที่ห้างเซ็นทรัลบิ๊กซีคาฟูห้างวัดสันแผนกขายยาทุกสาขาหรือท่านจะหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปครับ
รายการมวยที่สนามมวยทุ่งสงทักษิณอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชในศึกดาวรุ่งวัฒนาวันเวรพล ในวันที่ 17 อังคาร 17 เมษายน รายการนี้ก็ที่จัดไว้นะครับมีสมองเพชรรุ่งวัฒนากับ ทุ่งทองเกียรติรัตพลคู่รองมีสถานโลกรุ่งวัฒนากับดอกไม้ป่าเกียรติวิพัฒน์และก็ตามมาด้วยชาญชัยเล็ก ลูกเขานาในกับ เด่นวัดโท สอหมากเสกนี่เป็นคู่มวยมีมวยทั้งหมด 13 คู่นะครับสนามมวยทุ่งสงทักษิณอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
มาดูบนเวทีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ถือได้ว่าฝ่ายแดงนั้นถือได้ว่าเป็นสิงห์เหนือครับ ก็คือรุ่งจรัสพิชิตมารนะครับ วันนี้ใช้สอ ปันธารีจากจังหวัดแพร่นะครับ ก็พบกับเสือใต้เลยครับจอมโหดเล็ก ศิษย์คมพยัคฆ์จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ยกที่หนึ่ง รุ่งจรัสนี่ เป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับ อาวุธหลักๆก็คือเข่าใน ส่วนมากบางทีบางครั้งนี่พอเจอลูกแรงๆไปแล้วนี่ย่นได้เหมือนกัน วันนี้มาเจอกับจอมโหดเล็กศิษย์คมพยัคฆ์คนนี้ต่อน้ำหนักกัน2 ปอนด์นะครับฝ่ายแดง18น้ำเงิน20เพราะว่าเพื่อความเหมาะสมทางผู้จัด ในทีมงานของเชนเมืองชนนะครับเป็นผู้ประกบคู่มวย ต้องดูความใกล้เคียงและเหมาะสม ก็เลยออกน้ำหนักมาดูและให้แฟนมวย ได้ลุ้นได้ดูได้วัดดวงได้มีลูกเฮลูกฮากันตลอดในศึกเจ้ามวยไทยนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยโดยเริ่มเวลา 11:30 น.ช่อง 3 ถ่ายทอดสด
ครับแล้วก็เรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าคืนนี้ที่วิลล่าคาเฟ่นั้นท่านจะพบกับหลิววริศราพร้อมด้วยแดนเซอร์จากธิดาช้าง มาร่วมด้วยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไวยพจน์เพชรสุพรรณ16ก็แดง จิตรกรครับ ยังไม่มีอะไรครับยกหนึ่งนี่ หมดยกที่หนึ่ง ครับท่านผู้ชมครับ ก็ <coughs> เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับว่านี่ดูภาพช้าครับนี่ รุ่งจรัส ตีเข่าซ้ายเข้าไป จอมโหดเล็กก็ พยายามจะ ปั้มล็อก ไว้นะครับ ดูแข้งขวานี่โดนจับบิด ตีขวาเข้าไป นี่เป็นภาพช้าของยกที่แล้วครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะสำหรับวิลล่าคาเฟ่นะคะปากซอยสุวิจัยค่ะคืนนี้พบกับหลิววลิศลานะคะกับแดนเซอร์ธิดาช้างค่ะและ15ไวยพจน์เพชรสุพรรณ16แดงจิตรกร18สดใสลุ่งโพทองค่ะ20พาเมล่าบาวเดนนะคะและถ้าอยากจะมั่นใจอย่างคุณสมรักคำสิงห์นะคะต้องใส่กางเกงใน Apple Tiger ค่ะยิ่งใส่ยิ่งมั่นใจ
แล้วก็เป๋โปสเตอร์นะครับขอเชิญร่วมสนุกในคืน Cowboy Night วันศุกร์ 27 เมษายนที่ห้องอาหารบางกอกรูมปากซอยวชิรพลถนนรามอินทรานะครับ มีทั้งแนวคันทรีของแฮงค์วิลเลียมจอห์นนี่ฮอร์ตัน จอห์นเดนเวอร์ จาก นักร้องชั้นครูแล้วก็ถาวรก็มาร้องโอ้เยอะแยะนะครับเพลงในแนวของเอ็นวิสจากองค์อาจเชรพันธ์ 27 นะครับ Cowboy Night เป๋โปสเตอร์ห้องอาหารบางกอกรูม
แล้วก็วันที่ 16 17 นะฮะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อจ้อย สุวรรณโนที่ วัดศรีอุทุมพร ตาคีนครสวรรค์ครับ มีพิธี สงน้ำหลวงพ่อนะครับมีศิลปินมากมายครับมีอาภาพรนครสวรรค์ถั่วและเชิญยิ้มนะครับดอนจมูกบานก็ฝากข่าวมาครับ ยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่ครับ ลุงจรัสซ้ายจอมโหดเล็กขวา วันนี้ต่อน้ำหนักครับคุณสมิงขาว
ก็ เพื่อความเหมาะสมดูแล้วนะครับทางในทีมงานผู้จัด เคนเมืองชนพร้อมทีมงานบอกว่า รุ่งจรัสนี่ จะต้องต่อน้ำหนักเพราะว่าหนึ่งร่างกายจะสดใสคือจอมโหดเล็กนี่กระดูกชั่วโมงบินน่ะเยอะดีแต่ว่าเรือเวทีแล้วก็กลับมาใหม่นี่ดูมันจะยังไม่ได้ที่หนึ่งเลย
นะฮะ
ชกได้แค่ที่สองมาสองครั้งแล้ว
ครับ ก็วันนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเข้าที่หนึ่งหรือเปล่า จะเข้าวินหรือเทสนะต้องดู โอ้โห ตีเข่าเหมือนกันครับลุงจรัสฟันศอกขวาเลย ลุงจรัสนี่เขาบอกว่าถ้าโดนหนักๆนี่ย่นเหมือนกันนะ
โยนเหมือนกันเป็นมวยจากแพร่นะครับ
ครับ
อายุ 20 น้ำเงินนี่ 18 สุราษฎร์ธานีคนละภาคเลยคุณหมึกท่าเตียน
ครับสิงห์เหนือเสือใต้
ครับ กรรมการผู้ห้ามวิทูลแพรนันท์
ถึงแม้ว่าอากาศข้างนอกจะร้อนแต่ในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเย็นครับ
เย็นสบายแอร์เย็นฉ่ำแฟนบัตรมวยแน่นเหมือนเดิมโอ้โหเต็มพุง2 ดอกแล้วจอมโหดเล็กโดนเข้าไป รุ่งจรัส ไม่จับนะครับมีคำละแทง เข่าซ้ายไป2 ดอกเมื่อสักครู่นี้เล่นเอาจอมโหดเล็กสะอึกสะอื้น สะทกสะท้าน ขยับขยับเข้าอีก หันมาต่อยล่าง รุ่งจรัสเบียดอีกทีไปทีนึง118นะครับแดงน้ำเงิน20ต่อกัน2 ปอนด์ หมดยกก่อน
หมดยกครับ ครับท่านผู้ชมมาดูภาพช้าครับเมื่อยกที่แล้วลุงจรัสซ้าย จอมโหดเล็กพยายามเหมือนกันครับจะ เอาเข่าทิ่มไปที่พุงแล้วครับแต่ว่าลุงจรัสไม่ยอมครับ ดูดันไว้ดูอีกมุมหนึ่งครับ พยายามจะแลกเข่าเบียดในกัน ขึ้นแข้งขึ้นเข่าต่อยขวาเข้าไปไม่โดนครับ พยายามจะเน้นครับ เน้นให้ยุบให้ได้ สิงห์เหนือกับเสือใต้ครับ
ผ่านไป2 ยก มาต่อยก3ทุกวันเสาร์นะครับช่อง3ถ่ายทอดสดในศึกเจ้ามวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ประธานบริษัทบอสบ็อกซิ่ง 2000 โดยคุณผจญอลปาธร ในสนามมวยคุณมนพหอประเสริฐกิจในสนามมวยเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ในทีมงานเชนเมืองชนประกบคู่มวยมีทุกรุ่น เกรดระดับแชมเปี้ยนมวยอินเตอร์เป็นมวยเล็กมวยดาวรุ่ง
เอา
มวยรอบ คู่นี้เริ่มซัดกันแล้ว ฝ่ายแดงรุ่งจรัสน้ำเงินจอมโหดเล็กเลือดร้อนปลายยกโดนไป2 ดอกโมโหแล้ว เดินลุยเลยจากสุราษฎร์ธานีนะครับแม่อายุยังนิดเดียว18รุ่งจรัสจากเหนือ รายนี้ รุ่งจรัสนี่จากแพร่นะครับ โอ้แทง อายุ20มา เล่นในเยอะๆนี่กลัวแรงแล้วกรรมการวิทูลเอาขาสอดก่อนแยก หันมาต่อยพุ่งโดนเข่าของรุ่งจรัส รุ่งจรัสนี่เข่าขวาไม่เท่าไหร่นะครับแต่เข่าซ้ายลูกแทงหน้ากลัวโอ้โหแทงอีกแล้ว จอมโหดเล็กไม่แก้ลูกโอ้โหเตะยาวๆไว้แทงอีกดอกหนึ่ง
ดูครับเอ้าโอ้โห แม่วิดเข้าโก นิดเดียวครับ กรรมการวิทูลแพนันเอ้าฟันศอกขวาสั้นๆครับ โดนเต็มๆนี่โดนกระโดงคางนี่มีสิทธิ์หลับเหมือนกัน ตีครับ จอมโหดเล็กตีเข่าซ้ายไปอีกทีหนึ่งลุงจรัสตีขวาไปเอ้าแลกกันคนละที เน้นแล้ว ลุงจรัสจี้เข้าไปตีเข่าขวาจอมโหดเล็ก อ้าวเตะซ้ายผ่านไปไม่โดน โยนขวาไปที โยนซ้ายไปทีนึงแม่โดนเต็มๆลูกจอมโหด คนละทีดูครับท่านผู้ชมให้เห็นกันจะๆครับ ขวาไปทีซ้ายฟันศอกขวาสั้นๆ จอมโหดเล็ก ตีเข่าขวาตีเข่าขวาอีกทีหนึ่งตีซ้ายไปทีหนึ่ง ตีซ้ายไปทีแล้วโอ้โหเดินไล่เลยครับตีขวาอีกทีตีขวาอีกทีหนึ่งตีซ้ายตีขวาอีกทีหนึ่งมาเป็นชุดมาเป็นชุดครับคุณสมิงขาวโอ้โห
แม่ชุดนี้ชุดใหญ่จอมโหดเล็ก เถียงแรงเลยปลายยกสองไม่เถียงยกนี้เถียงแล้วแล้วเถียงแรงด้วยเถียงแรง รุ่งจรัสโดนอีกแล้ว แม่นาที เหลือนาทีสุดท้ายของยกที่โอ้โหยกสามแทงอีกดอกหนึ่ง จอมโหดเล็กเดินแทงเข่าขวา แทงเข่าซ้าย แม่ ติดมาสองเพลทแล้วนะครับจอมโอ้โหลูกนี้ เอวอ่อนแล้วนะครับรุ่งจรัส โดนเข้าไปชุดนี้ชุดใหญ่ใส่สูตรนั่งเบนเต็มเต็มโดนอีกเข่าหนึ่ง ทีเข่าขวาแล้วแทงเข่าขวาอีกดอกหนึ่ง มาล้วนๆนะครับไม่มีนอกในล้วนๆเลยทีเดียวเข่าล้วนๆ รุ่งจรัสปลายยกอ้าวโต้เด้งมา3ดอก อ้าวจอมโหดเล็กล็อกบนไว้แขนขวานี่ล็อกบนไว้เลยกรรมการวิทูลแยกหมดยกได้ต่อยกใหม่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับดูภาพช้าครับเมื่อยกที่แล้วนี่ในล้วนๆครับนี่แหละครับดูจอมโหดเล็ก ล็อกตี ดูครับพยายามตีซ้ายเข้าไป ตีขวาไปทีตีขวาตีขวาโอ้โหซ้าย ดูครับท่านผู้ชมครับขวาไปที ขวาอีกทีหนึ่งขวาอีกทีหนึ่ง
แม่มวยบางตัวมวยนี่ขออนุญาตนะครับเขาจะเรียกอย่างนี้ บางตัวนี่ เรียกว่าจับหรือตีไม่เก่งแต่ว่าแทงเก่ง
ค่ะ KU Home นะคะ ห้องพักหรูกว่า100ห้อง พร้อมห้องสัมมนาจัดเลี้ยงนะคะ และห้องอาหารไทยจีนญี่ปุ่น มีบุฟเฟ่อาหารกลางวันเพียงแค่ 120 บาทต่อท่านนะคะ อยู่ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ตรงข้ามทุบซุปเปอร์มาร์เก็ต บริหารงานโดยคุณเอกพลทิพย์สุบรรณค่ะ
ไปชมกันต่อยก4แดงรุ่งจรัสน้ำเงินจอมโหดเล็กปล้ำ แม่วันนี้น้ำหนัก2 ปอนด์นะครับ มีผลหรือเปล่าเพื่อความ ได้เปรียบเสียเปรียบเหมาะสมแค่ไหน รุ่งจรัสแดง ปลายยก3โดนเยอะยกนี้มาดูว่าลูกแก้ลูกเอาพลิกลงไปอีกแล้วโอ้โหขมำเลย ไม่เอาไม่เอากรรมการบอกไม่เอาห้ามเหยียบซ้ำเหยียบซ้ำในมวยพม่า มวยไทยไม่เอา ปล้ำเลยนี่ แทง มารุ่งจรัส มาจอมโหดเล็กนี่ ปลายยก3กินยาผิด เน้นเลยปล้ำเอา ปัดล้มลูกนี้ไม่เตือนนะครับเดี๋ยวว่าอยู่ที่แท็กติกของนักมวยอ้าวเริ่มเฮอีกแล้วมาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าอ้าว ถึงดีกา หนังมีภาค2มวย2มวยใหม่
โอ้โหเมื่อกี้นี้โดนหมัดเข้าไปครับแล้วก็ ลุงจรัสนั้นเลย ประกบ แทงเข่าทั้งซ้ายทั้งขวาครับ จอมโหดเล็กนั้นต้องก่อนแล้วครับดูครับ มาแล้วเดินแล้วเอ้า พยายามตีเข่าเหมือนกันเตะซ้ายทีหนึ่งจอมโหดเล็กไล่บีต่อยซ้ายตีเข่าขวา ตีเข่าซ้ายทีตีเข่าซ้าย จอมโหดเล็กโต้มาเหมือนกันโต้มาด้วยเข่า พยายามจะตี สีข้างไว้ กรรมการวิทูลแยกออกมา ยกสี่นะครับท่านผู้ชมครับสนุกครับ ลุงจรัสเดินแล้วตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้าย ตีซ้ายไปทีหนึ่งจอมโหดเล็กก็พยายามครับเอ้าขวาไปแล้ว ล็อกแล้วตีเข่าซ้าย ทั้งคู่แลกเข่าล้วนๆครับตีเข่าขวาไปทีหนึ่งหยุดเหมือนกันตีเข่าขวา พยายามจะตีเข่าขวาไปทีหนึ่งจอมโหดเล็กก็โต้ในซ้ายเข้าไปเหมือนกันเอ้าซ้ายไปแล้วแม่ผลัดกันครับ ผลัดกันคนละ ทีเอาตีขวา มาคุณจะมีขาว
แม่ รุ่งจรัสนี่ซอยเยอะ แต่ว่าจอมโหดเล็กนานๆกระชากทีนึงโอ้โหลูกนี้เห็น ล็อกบน ล็อกมวยเข่าในล็อกบนนะครับ ล็อกบนกระชากข้อแขนแข็ง มีภาษีต่อย 1-2 เข้าไปอีก รุ่งจรัสโอ้โดนจอมโหดเล็กเด้งเข่าขวาดอกนี้ ไหนเค้น มาโอ้โหดันสุดันตีเข่าขวาเข้าพุง มาคล้องบนไว้เลยนะครับหมดยกที่4ภาพช้าอีกครั้งนะครับ รุ่งจรัสแดงน้ำเงินจอมโหดเล็กศิษย์คมพยัคฆ์ คมพยัคฆ์นี่จะจัดมวยในวันที่17ในรายการมวยของแกจัดนู่นที่ทางใต้บ้านของเขาเลย จะจัดที่นั่น ในวันที่17นะครับที่สนามมวยทุ่งสงทักษิณอำเภอทุ่งสง นครศรีธรรมราช พอจบคู่นี้ไปแล้วนะครับคู่เอกวันนี้มาดูว่าแข้งมังกรอดีตแชมป์หลายเส้นนะครับ เมธีเจดีพิทักษ์วันนี้จะชกกับดาวรุ่ง ก็คือเดโชปวิรัตเป็นคู่เอกระหว่างเมธีกับเดโช เป็นคู่เอกของศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ช่อง3ถ่ายทอดสด ทุกวันเสาร์เวลา 11:30 น.เป็นต้นไป ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาชมยกสุดท้าย มาดูว่ารุ่งจรัส จะแก้ลูกไหน ออกแข้งหรือเปล่า จอมโหดเล็ก สุราษฎร์นะครับ อายุ 18 รุ่งจรัสนี่แพร่เตะขวา แม่นานๆเน้นดอกหนึ่งแต่ว่าเน้นคือค้ำและยัน มีหลวงพ่อยันและค้ำและแทงและเด้งด้วยนะครับน้ำเงินฝ่ายแดงนี่โต้ ออกบ่อยออกเรื่อย แต่ว่าต้องดูความเน้นและน้ำหนักของแต่ละดอกที่ออกไปนะครับ
ครับดูครับรุ่งจรัสพยายามหันมาใช้หมัดแล้วครับตีเข่าขวาเหมือนกัน จอมโหดเล็ก ก็ไม่เล่นด้วยนะครับพยายามใช้เข่าไว้ ในล้วนๆ เหลือ
แล้วก็เหมือนเดิมนะครับแอนตาซินเป็นผู้ริเริ่มและส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทยกันมาตลอด แต่เข็มละ500 บาทคืนนี้วิลล่าคาเฟ่นะครับมีหลิววริศราพร้อมกับแดนเซอร์ธิดาช้างมาเยอะเลยทีเดียว มีซ้ออ้อยนะครับอาดาอดุลฤทธิกุลเป็นผู้บริหารงาน สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนวิสุทธิวิทยากรจังหวัดลำปาง มีรายการมวยกุศลศึกรวมใจชาววิสุทธิวิทยากรนะครับเสาร์ 21 เมษายนณที่วัดป่ารวกนะครับวัดป่ารวก ผู้เอกก็มีลมเหนือนิ่งหนองวิดีโอกับขนองศึกเคพีม จัดโดยสมาคมศิษย์เก่านกแลประยุทธ์สายคำแจ้งมา
ครับแล้วก็เรียนให้ทราบนะครับว่าแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะนี่มอบเงินสวัสดิการแผลแตกเข็มละ500ถ้าน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะ ก้านคอศอกกลับเข่าลอยนี่มอบเงินสวัสดิการให้10,000จระเข้ฟาดหางแอนตาซินจ่าย 30,000นะครับ เบนด้า500ยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวมอบเงินสดให้แก่นักมวยคู่เอกคู่ละ 2,000 ครับ ปีกองเชิดแล้วครับเป็นสัญญาณให้ทราบว่า ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่พันตูกันมาตลอด5ยกเต็มๆครับ
แม่วันนี้ลูกพี่มาเองเลย ฮิปปี้สิงห์มณีนะครับแม่สมัยเก่งๆนี่มีฉายานะคุณหมึกท่าเตียน
ครับครับ
ฉายาเขาเรียกว่าโคตรมวยใต้นะครับ
แล้วฮะ
คือเรียกว่าโคตรนี่ไม่ได้หยาบนะครับเพราะว่า
ครับ
เขาบอกฝีมือนี่เล็กๆนี่ตัวเองนิดเดียวแต่ว่าต่อยประเภทใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ครับ
และใหญ่ๆเนี่ยสู้ไม่ได้ด้วยนะสมัยเก่งๆนะ
ครับ ครับ
แล้วมีน้องชายอีกคนหนึ่งคมยักษ์สิงห์มณี
ครับ
มาทั้งคู่นี่เรื่องฝีมือนี่พักการเลยนะ
ครับ
ชะกาจชะกันพักการเลยทั้งฮิปปี้แล้วก็คมพยัคฆ์วันนี้มาทั้งคู่เลยนี่ไงคมพยัคฆ์ขึ้นไปแล้วนะครับนี่คมพยัคฆ์น้องชายฮิปปี้อยู่ข้างล่าง
ครับ
นี่มาลุ้นจอมโหดเล็กศิษย์คมพยัคฆ์นะครับเดี๋ยวรอกรรมการสักครู่หนึ่งตามระเบียบกรรมการวิทูลนะครับ รับใบแรกไปแล้วใบที่2สนธยาแพรนันท์ แล้วก็มาที่นิคมแล้วก็ชูมือให้นักมวยฝ่ายน้ำเงินนะครับคือจอมโหดเล็กศิษย์คมพยัคฆ์ชนะคะแนนรุ่งจรัสพิชิตมาเดี๋ยวชมคู่เมธีกับเดโชต่อไปครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG